ไม่บงนี่นะ เออไผ่กิมชุง อันนี้ไผ่บง
ใหญ่เว้มาเอาเมื่อมามีหลวงตั้งไรเนาะ
อันนี้บงบงคายที่ว่าเราแกงวันนั้น
นี่นุ
นี่อันนี้กิมซุง
หลายคือหยังนี่ข้างใน
กิมซุงเหรอ
อืม มาในแบบนี้ เออมาฝั่งนั้นเลยกันนะ
โอ้ช่องอันเนาะเนาะช่องเนาะ
มีใต้มากูใต้ให้มา
เออ ซุ่งเลยพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งหน่อแสบๆนัวๆพี่น้องหน่อนี้ไงพี่น้อง เห็นบ่ หอมด้วยกิมซุงนะคะ นี่กินพิเศษ เอาไปดองไว้ด้วยพี่น้อง นี่ โอ้ พี่น้อง เนาะ โอ้หอม หอมขนาด เมื่อไหร่
ข้างในนะ
ออกไหมวะ เอาอีกไหม
หอม
อันไหนข้างในอยู่ไหน
ที่ทางไหนไปล่ะ
อันนี้บ่
นี่ทางพี่
อันนั้นเราไม่เห็น
จ้ะ
น้องไผ่บ่
มันที่ไผเป็นไผคือกันนั่นล่ะ
ครบทุกไผ่เลย
เป็นมาทางพี่
เดียว น้องไม้ช่วยๆเป้พี่น้อง ไม่เล่นเล่าอะไรพี่น้องเอ้ย
นู่น
เล่นใต้อะทีนี้
ก่อหน้านะ
มันคัดในหัวใจ
นู่นก่อหน้านู่นเห็นไหม
โนโน่
เยอะแยะนู่นน่ะเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้น
กิมอันนี้ละกิมนี่ละ
กินซุ่มเยอะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยโต
บึง อืม หลายก่อนี่นะ
โอ้ยได้ที่เราได้ปั้นมันครับกิมซุงกิมซุงจ้ะ
เห็นบ่ อุ้ย คือสิมีแห้งได้ใหญ่เนาะอันสัมพีเนาะ
แม่น โอ้น้ำปักพี่น้อง น้ำปักกิน
เสียบไปเลย
ลึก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 พี่ลำพี่น้อง
ยายมักเด้นี่
โอ้พี่น้อง อือ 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 อือกัดอ้าว
ยุ่งกะไร
โอ้โหพี่น้องเอ้ยบอกไงหนึ่งจำโนให้ตรงเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ไป คักคักขึ้นทำที่น้องแล้ว
เอาโลด
งอกคัก คุณน่ะพี่น้องคุณน่ะ เห็นมั้ยเนี่ย นี่นี่ นี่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 พี่น้องนี่นี่บังแน่นี่ เทียบเลยพี่น้องเลย อ่ะ กะอีเลยพี่น้องเอ้ยงอกออกมาดีละ ไอ้โอ้เมีย เอาเอานี่เอาเอานี่เอาเอานอนนี่นะ
เอาเลย เอาเลยเอาหนอใดก็เอา
เอานี่เอานะ
เอาไปดองด้วย
ข้างในนู่นมีไหมวะ
ที่มีอยู่ดอก
กะอีนะหน่อไม้นี่โง่แต่ข้างโง่นะ
อืม อืมดีเลย <laughs>
เอาหน่อนี่ โอ้ยเจ็บปิดพี่น้อง เจ็บปิดเจ็บทุก เอาไปดองไว้กินหน้าแรงเนาะ
อืม
โอ้ โอ้ โอ้ยพี่น้อง ตายพี่น้องมึงเนี่ยบักหลายเลย เออ นี่ก็เอาบ่
เอา
โอ้ มาพี่น้องว่ามื้อนี้ พักยางเนาะค่ะเนาะ วันนี้พักยางพี่น้อง วันนี้ไม่มีเทคนิคแจกนะคะ มาเอาหน่อไม้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ตายแล้วไง เอ๊ะเร็วตรงนี้เลยนะ
เอาเลยนั่นน่ะนอนนอนเลยกันก็เอา
นี่ก็เอาบ่
เออเอา
สั่นนะเพื่อน
สันกระชังมันเอาไปซับไว้ดอง เดี๋ยวเวลามันหมดหน้าไม่มีกินไง
อืม อืม
ไปซื้อเขายี่สิบบาทไม่ใช่พอเก่งนะ
เพลงไง
อืม
พี่น้อง สุดยอด เอาหมดว่าสั่น อืม อืม หอมหอมในหน่อไม้อันนี้พี่น้อง อืม อืม
มีไหม
เดี๋ยวเอาใส่เอาใส่นี่ก่อน เอาใส่ทางก่อน อืม พี่น้องอืม โอ้ พี่น้องเนี่ย พี่แต่น้อยใหญ่ โอ้ยเฮ็ดเจย น้อยใหญ่ค่ะ เราหาอีกเอ้ามันคือเป็นน้ำวะน้องใหม่อันนี้วะ
เป็น
กิมชุ่มเป็นน้ำบอก
มันก็พันเดียวกัน
ไผ่เขี้ยว
เด็กกำลังโล
ไปเลยไผ่โน่ดิคุณปะ
ไปไหน
นั่นเลยไปไหนนี่ ไปสร้างนี่เอามา
ลงเล่นไปเลย
สร้างมันเนี่ย กบเฮ็ดอันนี้
ก็เบ็ดก็เก็บ
ไฟนี่มันไฟตรงอะนะ
อืม
แต่ไฟไฟตรงอะแต่มันไม่จ่ายไฟตรงนะ
ส่วนตาหน้าดูมีไปตรง
ฮะ
ส่วนตาหน้ามีไปไปตรง
นั่นเด้อ
ตาชายไปเอาอยู่
โอ้น่ะก่อนจะไก่อะเนอะ มันมาเข้ามาที่ทางนั้น
โอ้ยขี้การจะนี่ข้าวเลย
มาคนเดียวมั้ง
พี่จอยมากัน
นี่
นี่ดี
ให้ตรงเหรอสิ
ไปตรงนี้นี่ดาว
มันไม่อ่ะ
แม่น
ให้ตรงไม่ได้แบบนี้วะ
คักหลายเนาะ
อืม
เบิ่งนู่น
เบิ่งมาใหม่หวานหวานกันใหม่อันนี้กันนี่อยู่วะ นี่อยู่แต่น้องบ่ยาวเลย
อืม
น้องยาวกับแม่ทำ
เอาเว้นมาเอา
อยู่หันแหละว่าต้องตรงหน้าหรอกได้ไปโลด ว้าวดอกมันจำอยู่ ไอ้มันยาวอีกจังหน่อยอย่างมาซาบอีก
นอหยังมัน
ฮะ
นอไผหยัง
ให้ตรง นี่ให้ตรงแน่นอนไผ่ยักษ์พี่น้อง
เบิ่งหมด <laughs>
โอ้ไผ่ยักษ์พี่น้อง คุณน่ะโอบหัว ไผ่ยักษ์พี่น้องไผ่ยักษ์ไผ่ยักษ์ถามจีกอพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ คุณน่ะ เบิ่งโอ้ยเห็ดเสาเฮือนได้เลยพี่น้อง ไผ่ยักษ์เด้อพี่น้องนะ เป็นนอเดียวหั่นแหละเพื่อนเลย
อืม
ฮะออกทางนี้ ทางนี้ เบิ่งนออะไรนั่นออกวะ ข้าบังเลยข้าเขาไปบังนออะไรพี่น้องออกวะ โอ้หวยเด้อพี่น้อง ข้าเขาหวยเขาหูเลยพี่น้องฮะ
หึ
เดี๋ยวจะเจาะออกข้างที่เลย อะไรกับพุ่งพี่น้อง
หึ
ตรงอะไรตรงนี้พี่น้อง อะไรพุ่งแล้วพี่น้อง อะไรพี่น้องตรงอะไร อะไรอะไร อยู่ไหนวะ อ๋อ ไปแข่ง อ๋อไปแข่งวะ อะไรพี่น้อง
ยุ่งหลาย
หนึ่งนอกเขา หนึ่งนอกเขาก่อนว่ามีมั้ย โอ้นั่นน่ะทางเรียงคุณนะพอดีอะไรถึงแกงได้นี่นะ
หึ อืม
ไม่ใช่ ได้ย้อนจากนั้นแหละใช่คิดกับมันนะ ต้นดอกเลยวันนี้ไม่ดอกได้เลยนะ
จัก
นี่ แล้วใส่มาลักหน่อไม้จะไปเร็ววะ เขาจะดูที่ว่าน้องใหม่เขาไม่เป็น
ดูแล้ว
นอนไรไหม
โอ้ยอาเว้นแกเดินเลยอยู่เลยเลยเสียตา แกมานะ แต่ว่าส่วนมากแกมาเอาพอพอกินนะนะ แกไม่ได้เอาไปไหนเพราะมันใกล้ยากไง
หน่อไม้หน้านี่ถ้าอยากก็เขาเอาสูงๆเลย
อืม
ส่วนมากเขาจะเอาสูงๆเพื่อที่จะเอาไปทำดองไว้ไง โอ้ได้จำเนาะ ไป มาพี่น้องไหม พากันออกเพราะยุ่งหลาย โอ้โอ้โอ้ นี่บุกนี่ก็กินได้ได้พี่น้องเนี่ย แกงส้มอร่อยนะ เอาเข้าไปเลยน้อง น้องมาหลายนี่เนาะ ให้ดูเฮ็ดได้เลย เฮ็ดยังบ่ฮู้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนอนไรอีกสักก่อนะพี่น้องเนาะ แป๊บนึง ว่าให้เพื่อนมันเข้ามาพี่น้อง ไม่ให้เพื่อนเข้ามาให้อยู่ข้างนอกนะ เพราะว่า ยุงมันเยอะ เดี๋ยวจะเตะเข้ามาดูเฉยๆว่ามันมีจริงไหม มันมีแค่กอเดียวแล้วมั้ง กอเดียวจริงๆงอกโอ้ ไม่น่าเลย มีกอเดียวไป ออกพี่น้องออก หาหน่อไรพี่น้อง เอาเพ่นหู้ยังเนี่ย เพ่น ฮะ เพ่นนี่หู้ยังเนี่ย เนี่ยหู้ยังเนี่ย ว่าหู้ยังเนี่ย ว่าหู้ยังเนี่ย เนี่ย หูยังพี่น้อง เนี่ย หูยังพี่น้องเนี่ยมันไปเฮ็ดวงไว้แบบนี้ไหม ฮะ น้อยน้อยน้อย ไปพี่น้องไป หน่อยใหญ่มา ไปตรงไปตรง ยักกูกะ ใช้มันไปทางไหนวะ โอ้โหน่ะพี่น้องหน่อไม้ ออกเต็มเลยพี่น้องโอ้ย หน่อสร้างมนต์ด้วยนี่ นี่เอาเป็นนี่หน่อยี่ตัวนี่ เอาจากหน่อไหมนี่ ซับเอาไปจากหน่อไหมนี่ ชางหม่นนี่ไหม มาเร็ว ให้กูได้ซับจากหน่อดิ พี่น้องเนี่ย เพน นี่เอาไปดองกันเป็น หน่อไม้พี่น้องเอาหน่อนี้ก่อน อยากได้พี่น้องให้มันงาม
รู้มาได้รู้
เออรู้ได้ไม่รู้ที่มันมีรอยวิ่งข้างๆเลยค่ะในรู้วันเตียนแป๊บนี้ เออ
โอ้นอนนี่ก็ต้องลุยอะ
อืม เอาไปดองเลยนะ นี่น้องน้องอย่างเพิ่นเอามา หรือว่าเอาน้องน้องเทียนนะ
ย่อยมา
นัวยี่โจกันนะ
อืม
เดี๋ยวน้องนู้นนะ
นอนก็ย่อยอยู่
หืม
นอนก็ย่อย
เอาน้องนี้นะ ดูพี่น้องไม่เคยเห็นหน่อไม้นะคะ เอาอย่างเดียวเลย
<laughs> บ้าหน่อไม้
ได้หน่อไม้ เบิ่งพี่น้อง โอ้งามเลยค่ะนะ
อืม
นะพี่น้องโอ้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 ตายโหงเลยพี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้อีหยังวะหน่อไม้สร้างเนาะ
มันเอิ้นกูเฮ็ดหยังอีก เอิ้นดุเด้พอเมาเหล้าตรงนี้
ห้องให้ยังกระโดดกระเดียให้ซับหน่อไม้อยู่
เอิ้นอยู่นั่นล่ะจักสิเอิ้นเฮ็ดหยัง บอกว่าถ้าไม่มีกูนี่ตาตาย <laughs> มีที่แต่น้ำย่อยเลย
พอแล้วเนาะ
เบิ่งนี่มาเบิ่งก่อนนี่ จักหน่อไม้หยัง เอามึงลืมหน่อไม้นู่น
มาอยู่ไหนวะ
นั่น
มาเดี๋ยวมาดูเอาหน่อไม้อะไรอีก
อืมก่อน นี่ออกมาเป็นเต้าเป็นเต้าเป็นเต้า
โอ้ยหน่อไม้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ นี่ อืมอืมน้องบอกใจ
บงคายโอ้เอาบ่
มึงบุ
เอาเลยเนาะ
มาเอาเอาอีกแล้วบ่ มันดองปนกันได้เพียงไง
เนี่ยว่านะ
เออ ก็มาเอาละ
มันก็เต็มตั้งเลย
ไป
เอาไปเมื่อเมื่อบ่พัดพี่น้องเต็มถังแล้ว เอาโคตรกันเหลือ เบิ่งพี่น้อง อันนี้นออะไร อันนี้นออะไรค่ะเนาะ เมื่อยเมื่อยพี่น้อง อันนี้นอไรนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นอไรอันนี้นอสร้างน้องสร้างมนนะคะอันนี้นอไผ่กิมซุ่งหลายๆพี่น้อง กระโพดกระเรือพี่น้องไปพี่น้องไปเฮือน ยุ่งหลาย เขาปลามากนะพี่น้องเนาะยุ่งกระหลายหมุยใส่ใส่มันมีหมองใส่เลยพี่น้อง อ่ะมึงถือเนี่ย
มึงปรับ
นะคะพี่น้องเดี๋ยวยิเตอร์จะพาพี่น้องไปอ่าพบบรรยากาศอยู่บ้านผมนะออกจากบ้านไปก่อนนะคะไป ตัดเลย หิวว่าไว้ละ อ๋อ
หน่อไม้ใหญ่กว่าใหญ่อีก
โอ้โอ้ บอกแล้วแต่ว่ามาใส่มาจ้างกับมึงเอาได้
เที่ยวไปจังไดบาทนี่ใส่นาบ่ มึงใหญ่เด้อ
มันมันจะบ่จิ้มแตกหรอ
ยึดก้นใช่ไหม
หยุดเลยหยุดเลย
ไปแล้วยายพาหน่อไม้ไปแล้ว ส้มก็บุญเลยอ่ะ
เออ ยี่ตัวเนาะ นอนไล่ก็ออกแล้วไหม มาเบิ้งเนี่ยเคยเห็นเคยเห็นหน่อไหมอ่ะ อุ้ยพี่น้อง กระโพดกระเหลือ นอนไล่กับพ่อมันนอนไล่พี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวภูไทยยายเตื่อยอีกแล้วพี่น้อง สาวภูไทนะคะเนาะผ้าเปาะหน่อไม้พี่น้องเบิ่งนี่เปาะหน่อไม้ เปาะแล้วก็สิเอาไปเอ็ดส้ม อืม เห็นบ่เปาะหน่อไม้งามบ่พี่น้องเปาะข้างในขาวจ้อพี่น้องเลย จุบจุบนี่ หน่อไม้ หน่อไม้หวานนี่พี่น้องนี่นะ จึบ
เสียงมีดมันซามูไรเนาะดังเชิง
จึบ <laughs> สามุไร ห้อยเขียวก็สิไปก้อนแล้วพี่น้อง ห้อยเขียวก็สิไปก้อนแล้วบัดเนี่ย อันนี้หน่อสูงมันเลยพี่น้อง